ฮัลโหล สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้นะคะเราก็อยู่กันที่ ยี่สิบสี่ Clinic อีกแล้วนะคะ มาพร้อมกับสีผมใหม่ ทุกคนอาจจะตกใจนิดนึงนะคะ ก็เดี๋ยวไปดูกันว่าเป็นยังไงบ้าง แต่ละอย่างเนี่ยมีประโยชน์ยังไงก็เดี๋ยวจะมาพูดให้เพื่อนๆฟังนะคะ เดี๋ยวไปถามพี่เขากันด้วย ก็ตามมาเลยค่ะ ทุกคนคะตอนนี้นะคะเราก็อยู่กันในห้องที่จะทำทรีทเมนต์แล้วนะคะ เดี๋ยวแอนจะเริ่มทำ pore skin ก่อนนะคะ อันนี้เป็นหัวสำหรับใช้ยิง pore skin นะคะ ก็จะช่วยเรื่องริ้วรอยร่องใต้ตานะคะ แล้วก็ร่องแก้ม พวกริ้วรอยสามารถแบบยกคิ้วได้ด้วย ซึ่ง pore skin เนี่ยตัวเด่นๆก็คือเขาจะช่วยเรื่องกระชับรูขุมขนนะคะ แล้วก็ช่วยในการสร้างคอลลาเจนด้วยค่ะก็จะยิงทั่วหน้าแล้วก็จะรู้สึกว่าหน้าเราอะใสขึ้น เครื่องของที่คลินิกนะคะ ก็ผ่านอย.นะคะ ได้มาตรฐานแล้วก็ถูกกฎหมายปลอดภัยแน่นอนค่ะ ก็เดี๋ยวเรามาทำกันเลย
ร่องแก้มใต้ตายกคิ้ว แล้วก็ยิงทั่วหน้าเป็นโหมดหน้าใสรู อันนี้ต้องถ่าย before after ไหมคะ เริ่มจากการที่จะยกร่องแก้มแล้วก็ช่วยเรื่องใต้ตา แล้วก็ยกคิ้วนิดนึงเนาะ เดี๋ยวเราเริ่มโหมดแรกก่อนก็คือยกกระชับนะคะ เรา Pore Skin จะยิงให้สองโหมดด้วยกันนะคะ โหมดแรกก็คือโหมดยกกระชับ โหมดที่สองก็คือโหมดยิงทั่วหน้าช่วยเรื่องหน้าใสรูขุมขน อันนี้จะเน้นรูขุมขนเลย รู รูขุมขนจะกระชับขึ้นแล้วก็เล็กลง ดูหน้าเรียบเนียนขึ้นนะคะ แก้มเลย ต่อไปเป็นโหมดหน้าใสรูขุมขนนะคะ จะรู้สึกอุ่นๆนะคะ เวลาที่ทำตัวนี้มันก็จะช่วยเรื่องหนังไก่ ทำให้ผิวรักแร้เราเรียบเนียนขึ้นนะคะ รอยดำจากรูขุมขน หรือว่ารอยดำจากการที่แบบรักแร้เสียดสีกันอะไรเงี้ย มันก็จะดีขึ้น จางขึ้น ขาวขึ้น
ทุกคนคะตอนนี้นะคะแอนก็ทำ pore skin กับเลเซอร์รักแร้ไปเรียบร้อยแล้วนะคะ จะเห็นว่าแบบ หน้าดูมีความใสขึ้น pore skin นะคะ ก็อย่างที่บอกไปตอนแรกนะคะ ว่าเขาช่วยเรื่องรูขุมขนนะคะ แล้วก็กระตุ้นคอลลาเจนให้หน้าเนี่ยดูใสขึ้นนะคะ ก็ทำเสร็จไปเรียบร้อย แล้วก็รักแร้นะคะ ก็ทำเสร็จไปเรียบร้อย แต่ว่าอย่างที่บอกไปนะคะ ว่ารักแร้ก็ต้องมาทำให้สม่ำเสมอ ถ้าเราทำอย่างต่อเนื่องเนี่ยมันก็จะขนมันหายถาวรได้นะคะ แล้ววันนี้ที่แอนมาทำ pore skin นะคะ ราคา หนึ่ง ครั้งนะคะ สามพันห้าร้อย บาทนะคะ pore skin แล้วแอนก็มี voucher มาแจกทุกคนด้วย เพื่อนๆก็อ่านดูที่ใต้คลิปได้นะคะ ว่าแจกยังไงบ้างส่วนเลเซอร์รักแร้นะคะ ครั้งหนึ่งอยู่ที่ หนึ่งพันสองร้อย บาทนะคะ หรือว่าถ้าเพื่อนๆเนี่ยอยากทำเป็นบุฟเฟ่รายปีก็ได้อยู่ที่ เก้าพัน บาทนะคะ ที่สำคัญนะคะที่เนี่ย ไอ พี แอล รักแร้เนี่ยเขาก็จะช่วยทั้งเรื่องขนกำจัดขนแล้วก็ช่วยให้รักแร้ขาวขึ้นด้วยนะคะ เราก็จะได้ไปทั้งสองอย่างเลยทั้งกำจัดขนแล้วก็รักแร้ขาวขึ้นนะคะ ก็สำหรับวันนี้พาทุกคนมาทำ pore skin นะคะ กระชับรูขุมขน ยกกระชับริ้วรอยนะคะ แล้วก็ช่วยให้หน้าใส แล้วก็เลเซอร์รักแร้สำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะ ไว้เดี๋ยวแอนจะพาทุกคนมาทำสวยที่ ยี่สิบสี่ Clinic อีกก็รอติดตามกันนะคะสำหรับวันนี้ลาไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย อย่าลืมกดแชร์ กดไลค์ แล้วก็กด Subscribe ให้แอนด้วยนะคะ